สวัสดีค่ะ พบกับปอยกนิกากุลนะ และนี่คือรายการ Novel Diary Podcast รายการดีๆ ที่จะมาบอกต่อเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับโลกนิยายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ และสำหรับเนื้อหาที่ปอยนำมาฝากเพื่อนๆกันใน episode นี้นะคะ ก็หวังว่าน่าจะตรงอกตรงใจกับใครหลายๆคน ที่กำลังทำงานอยู่ที่บ้าน หรือว่าเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านกันเนาะ ก็สำหรับสถานการณ์บ้านเมืองที่มันกำลังย่ำแย่อยู่ณตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจเองก็ดี หรือว่าเรื่องการเงินการงานเองก็ดี รวมถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ มันก็เริ่มแพงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ทำให้เรานะคะรู้สึกแบบหดหู่แล้วก็รู้สึกไม่มีอิสระในการใช้ชีวิต และยิ่งหลายๆคนที่กำลัง work from home อยู่ที่บ้าน หรือว่าเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ ก็อาจจะเกิดความรู้สึกเบื่อลึกๆซึ่งใครหลายๆคนที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน หรือว่ากำลัง work from home อยู่ที่บ้านเนี่ย ก็น่าจะเกิดอาการเหล่านี้ เกิดอาการเบื่อหน่าย ไม่อยากจะทำอะไรทั้งสิ้น รู้สึกแบบหดหู่ แล้วก็มีอาการซึมเศร้าอะนะคะ ซึ่งปอยเองก็เป็นเหมือนกันค่ะ ก็เขาก็บอกว่าเราเนี่ยมักจะรู้สึกเบื่อในตอนที่ต้องทำอะไรซ้ำๆ อยู่กับสภาพเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ สภาพแวดล้อมเดิมๆซึ่งมันก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เราเบื่อเร็วเท่าความจืดชืดแล้วล่ะค่ะ ก็แน่นอนค่ะว่าเวลาที่เราเบื่อนั้นเราก็มักจะหาอะไรทำ และสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดณตอนนี้หรือว่ายุคนี้ นั่นก็คือทีวีหรือว่าสมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ ในสังคมทุกวันนี้นะคะทำให้เราเสพสื่อมากกว่าที่จะสร้างสรรค์สื่อ เราเนี่ยค้นหาแล้วก็เสพสื่ออย่างเมามัน ไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์ โซเชียลมีเดียต่างๆเราเองนะคะมักจะใช้เวลากับสิ่งเหล่านี้มากมายจนกลายเป็นเรื่องปกติค่ะ เรียกได้ว่าทุกวี่ทุกวันทุกช่วงเวลาเลยจริงๆ แต่แทนที่เรานะคะจะรู้สึกว่าเติมเต็ม แต่ทว่าเราเนี่ยก็กลับเสพสื่อเนี่ยจนมึนเมา ทำให้เรานั้นต้องการมันมากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งในบทความนี้นะคะเขาก็บอกว่ากิจกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นกิจกรรมการบริโภคค่ะ เมื่อเราเสพสื่อบันเทิงมากเกินไป เราก็จะต้องการมันเพิ่มมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปริมาณหรือว่าคุณภาพ เราก็ต้องเสพมันบ่อยขึ้น และเพื่อนๆสงสัยกันไหมคะ ว่าเวลาที่เราเบื่อและเราเปิดดูมือถือ ดูรายการต่างๆเนี่ย แทนที่มันจะมาเติมเต็ม แต่เราเองก็กลับรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเหมือนเดิม ซึ่งในบทความนี้นะคะ เขาก็บอกว่าความเบื่อหน่ายเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการขาดสิ่งกระตุ้นค่ะ แต่มันเป็นเพราะมีสิ่งรบกวนจากด้านนอกมากเกินไป ยิ่งเรานะคะถูกสิ่งด้านนอกรบกวนมาก มันก็จะยิ่งทำให้เรานั้นเบื่อหน่ายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และความเบื่อหน่ายนี้นะคะ มันก็เกิดจากการที่เราเนี่ยไม่ได้นำศักยภาพในตัวเรานั้นออกมาใช้เลย เราจึงรู้สึกว่าแบบเออก็เรื่อยๆงั้นๆชีวิตมันก็แค่นี้อะไรอย่างนี้ และวิธีแก้การเบื่อในช่วงนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยพยายามค้นหาศักยภาพใหม่ๆของตนเองค่ะ ลองไปทำอะไรที่เราเนี่ยไม่เคยทำ ลองไปเจออะไรใหม่ๆ ลองกินของอร่อยๆ ของแปลกๆอะไรอย่างนี้ เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ สิ่งรอบตัวเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มันก็จะช่วยเปิดประสบการณ์ให้กับเรา ทำให้เรานะคะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ได้มีความทรงจำใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้าง แล้วก็ถ้าใครมีเพื่อนหรือว่ามีแฟนเนี่ยก็อาจจะทำกิจกรรมแปลกๆใหม่ๆร่วมกัน สิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ของเราทั้งสองนั่นเองนะคะ และท้ายประโยคนี้นะคะ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยเริ่มณตอนนี้เลยสำหรับใครที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ ลองเปิดตา ลองมุ่งมั่น พอตัดสินใจแล้วก็ให้รีบลงมือทำเลยค่ะ เทเขาบอกว่าความเบื่อหน่ายเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกค่ะ ว่าเราเนี่ยควรจะยกระดับตัวเองให้ไปอีกขั้นหนึ่งได้แล้ว และเราควรจะไปทำอะไรก็ได้ที่เรานั้นอยากจะทำและตั้งใจอยากจะทำมันจริงๆค่ะ ถ้าเราหยุดทำตัวน่าเบื่อ ชีวิตนี้เราก็จะไม่เบื่อหน่ายอีกต่อไปค่ะ และสาระดีๆที่ปอได้นำมาฝากเพื่อนๆกันใน episode นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆ จากเว็บไซต์ nice to fit dot com ค่ะ ที่ได้มาแชร์เรื่องราวดีๆทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองไปมากยิ่งขึ้นเนาะ และสำหรับในสัปดาห์หน้านะคะ ปอยจะหยิบยกเรื่องราวดีๆอะไร ที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง แล้วก็เกี่ยวกับโลกการอ่าน แล้วก็เกี่ยวกับโลกของนิยายนำมาฝากเพื่อนๆอีก ยังไงก็อย่าลืมติดตามฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ